ฉีดทันทีนะครับมดจะตายในทันทีเหมือนกันเลยครับและเพลี้ยก็จะฝ่อในที่สุดนั่นเองครับดูสิครับมดจะตายในทันทีเมื่อโดนน้ำยาของเราเข้าไปนะครับ ตอนนี้ย่างเข้าหน้าฝนเลยครับทั้งมดและเพลี้ยจะระบาดมากเลยครับและเข้าทำลายพืชผลทางการเกษตรของเราสวัสดีครับทุกท่านและ FC ช่องวิถีไทย p.channel นะครับแนวทางเกษตรลดต้นทุนประหยัดรายจ่ายภายในครัวเรือนของเราวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำสูตรในการไล่มดและกำจัดเพลี้ยจากสิ่งนี้กันเลยครับ ทุกครัวเรือนและทุกบ้านส่วนมากจะมีกันนะครับเพราะว่าเป็นเครื่องดื่มยอดฮิตเลยครับกาแฟซอง กาแฟซองนะครับสามารถไล่มดและกำจัดเพลี้ยได้นะครับ เดี๋ยวมาดูสูตรไล่มดและกำจัดเพลี้ยด้วยกาแฟซองทำแบบนี้กันเลยครับ ถ้าเรามีกาแฟซองเพียง1ซองเท่านั้นไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อไหนก็ได้นะครับเราใช้ไล่มดและกำจัดเพลี้ยที่ต้นไม้ของเราได้ทั้งสวนเลยนะครับผมจะมาแนะนำสูตรนี้เลยครับเป็นกาแฟซองนะครับร่วมกับน้ำเปล่าจำนวน1ลิตร เทใส่ลงไปรวมกับน้ำเลยครับ กาแฟที่หมดอายุก็สามารถไล่มดและกำจัดเพลี้ยได้นะครับ เสร็จแล้วนะครับเราคนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันอีกที แต่สูตรกาแฟไล่มดและกำจัดเพลี้ยสูตรนี้นะครับเราจะต้องมาใช้ร่วมกับตัวนี้เลยครับเป็นสารจับใบโดยการใช้น้ำยาล้างจานทำสารจับใบนะครับ เราจะใช้น้ำยาล้างจานประมาณ1ช้อนชานะครับ แล้วเราคนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันเลยครับ เสร็จเรียบร้อยเราเทใส่ถังฉีดพ่นกันเลยครับ แค่นี้นะครับเราก็ได้น้ำยาไล่มดและกำจัดเพลี้ยที่ต้นพืชกันแล้วครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูวิธีใช้กันนะครับ เมื่อมดและเพลี้ยทำลายต้นพืชจนเหี่ยวเฉาแบบนี้นะครับตอนนี้ย่างเข้าหน้าฝนแล้วครับมดและเพลี้ยจะระบาดมากเลยครับในการทำน้ำยาสูตรนี้เราจะฉีดพ่นไปที่มดและเพลี้ยแบบนี้เลยครับเพื่อกำจัดมดและกำจัดเพลี้ยกันเลยครับ น้ำยาสูตรนี้นะครับกำจัดมดตายทันทีและเพลี้ยก็จะฝ่อในที่สุดเลยครับ และยังป้องกันทั้งมดและเพลี้ยได้อีกครับ และคลิปนี้นะครับถ้าท่านมีข้อสงสัยอย่างไรนะครับฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปทางช่องวิถีไทย p.channel ได้นะครับดูสิครับมดจะตายในทันทีและเพลี้ยก็จะฝ่อในที่สุดได้เองครับ มดจำนวนมากทำลายต้นมะเขือสูตรนี้ใช้ได้ผลดีในการกำจัดมดและกำจัดเพลี้ยป้องกันได้ทั้งมดและเพลี้ยเลยครับ และคลิปนี้นะครับผมว่าทุกท่านจะได้รับประโยชน์นำสูตรนี้ไปกำจัดมดและกำจัดเพลี้ยที่ต้นพืชภายในบ้านของเรานะครับเมื่อเราฉีดทันทีนะครับมดจะตายในทันทีเหมือนกันเลยครับและเพลี้ยก็จะฝ่อในที่สุดนั่นเองครับดูสิครับมดจะตายในทันทีเมื่อโดนน้ำยาของเราเข้าไปนะครับ ต้นมะเขือต้นนี้นะครับถ้าเราไม่สังเกตดีๆนะครับเราจะไม่เห็นศัตรูพืชอย่างมดและเพลี้ยเลยครับเดี๋ยวผมจะพามาดูใต้ใบพืชกันครับ เห็นไหมครับใต้ใบพืชจะมีเพลี้ยเต็มไปหมดเลยครับและมีมดด้วยครับ และน้ำยาสูตรนี้นะครับเราจะใช้กำจัดทั้งมดและเพลี้ยภายในครั้งเดียวกันเลยครับฉีดพ่นไปแบบนี้เลยครับ ในการฉีดพ่นนะครับเพื่อกำจัดมดกำจัดเพลี้ยป้องกันมดป้องกันเพลี้ยนะครับเราจะฉีดพ่นตอนช่วงเย็นถึงพลบค่ำจะได้ผลดีที่สุดเลยครับและในการฉีดพ่นเราจะฉีดพ่นเมื่อเกิดการระบาดของมดและเพลี้ยนะครับทุกๆ 2-3 วันนะครับเพราะว่าน้ำยาสูตรนี้นะครับเป็นสารชีวภาพเราจะต้องใช้ติดต่อกันอยู่เป็นประจำนะครับจึงจะได้ผลดีนะครับและคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องวิถีไทย p.channel ด้วยนะครับขอบคุณมากครับจากวิถีไทย p.channel ผมสูตรในการกำจัดมดกำจัดเพลี้ยป้องกันมดและป้องกันเพลี้ยนะครับที่ต้นพืชเราทำขึ้นใช้ได้เองจากน้ำยาล้างจานและอีกหนึ่งตัวนะครับคือกาแฟทุกชนิดมีกลิ่นและมีสารบางชนิดนะครับสามารถกำจัดมดกำจัดเพลี้ยและป้องกันได้ด้วยครับ